ปีศาจในเรื่องอินุยาฉะบางตัวถ้าจะคิดให้มันน่ากลัวมันก็น่ากลัวนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับการจัดอันดับในคลิปนี้นะครับเป็น รีเควส มานะครับท่านผู้ชมอยากให้หมูเก่งพูดถึงเรื่องปีศาจที่แบบว่าน่ากลัวที่หลอนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองไปดูไว้ว่ามันมีปีศาจอะไรบ้างในเรื่องอินุยาฉะนะครับปรากฏว่าปีศาจในเรื่องอินุยาฉะเนี่ยมีเยอะมากๆอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปีศาจบางตัวผมก็รู้สึกว่าโอ้มันก็เป็นแค่ปีศาจธรรมดาเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงมุมความสามารถหน้าตาของพวกมันเนี่ยบางตัวก็น่ากลัวนะครับซึ่งผมเคยพูดไปในบางคลิปแล้วเหมือนกันว่าเฮ้ยสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าปีศาจตัวไหนที่มันน่ากลัวน่าสยองขวัญบ้างนะครับซึ่งก็เป็นการจัดอันดับนะผมก็อยากจะจัดอันดับในสไตล์ที่เคยทำของอินุยาฉะที่เป็นแบบว่าตัวร้ายสุดหล่อตัวร้ายสุดสวยไปนะครับตอนนั้นเนี่ยผมใช้เจ็ดอันดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้หมูเก่งก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าปีศาจสุดน่ากลัวปีศาจสุดหลอนในเรื่องอินุยาฉะเจ็ดอันดับด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันแล้วก็ด้วยการใส่จินตนาการเข้าไปนะครับว่าโอ้โหปีศาจตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันมีความสามารถแบบนี้แล้วมันทำอย่างนี้ในเนื้อเรื่องเนี่ยโอ้โหมันเป็นปีศาจที่น่ากลัวมากๆเลยนะซึ่งความเป็นจริงแล้วครับอินุยาฉะทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นการ์ตูนที่เรียกว่ากึ่งๆสำหรับเด็กได้นะครับคือมีเลือดสาดบ้างมีอะไรบ้างมีฉากฆ่ากันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นการ์ตูนที่เด็กดูได้อยู่ดีครับผมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยบางฉากมันก็ต้องทำให้ไม่โหดเกินไปแต่ถ้าเรานึกภาพตามอะไรพวกเนี้ยมันก็จะโหดๆได้เหมือนกันอย่างผมเคยดูแบบอนิเมะหรือหนังบางเรื่องครับที่มันมีกันว่าด้วยเรื่องของว่าเล็บหลุดอะไรเงี้ยแค่ได้ยินเขาว่าเล็บหลุดแม่งตัวกูก็งอแล้วนะครับก็จะมีแบบว่าความหวาดเสียวอะไรแบบนั้นด้วยนะครับซึ่งในอินุยาฉะมันก็จะมีการพูดถึงอะไรแบบเนี้ยที่มันหวาดเสียวด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบเงื่อนไขของการที่มันเป็นการ์ตูนที่สำหรับเด็กดูได้นั่นแหละนะคือถ้าตั้งโจทย์อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมก็ลองบอกของท่านผู้ชมก็ได้นะครับว่าท่านผู้ชมดูเรื่องอินุยาฉะแล้วเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกว่าปีศาจตัวไหนมันน่ากลัวมันน่าหลอนมากที่สุดเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตามที่ผมจัดอันดับมาผมขอเอาของภาคลูกมาด้วยนะครับมีของภาคลูกมาแถมมาตัวหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นปีศาจที่สำหรับผมผมว่าหลอนและทีนี้เดี๋ยวผมก็จะไปทีละอันดับนะครับผมอันดับไหนตัวไหนแล้วก็ความสามารถอะไรสิ่งใดที่ผมรู้สึกว่ามันน่าหลอนมันน่ากลัวสำหรับปีศาจตัวนั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มที่อันดับเจ็ดของผมนะอันดับเจ็ดเนี่ยครับก็จะมาจากภาคลูกนี่แหละนะครับมันคือโดคุมิซึจิครับผมโดคุมิซึจินะครับเรียกว่าเป็นปีศาจที่ละม้ายคล้ายงูนะครับผมอยู่ในหนองบึงแบบเป็นหนองบึงที่มีพิษหน่อยนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันมีร่างซ้อนของมันด้วยนะครับโดคุมิซึจิเนี่ยมันเป็นร่างซ้อนที่มีชื่อว่านูมะวาตาริครับผมคือถ้าเกิดว่าโดคุมิซึจิเนี่ยมันเอาหนองบึงที่สกปรกเต็มไปด้วยพิษเต็มไปด้วยสารอันตรายอย่างเงี้ยมาโอบหุ้มตัวมันมันจะเกิดเป็นปีศาจที่มีชื่อว่านูมะวาตารินะครับซึ่งมันเป็นเหมือนกับหนองบึงผีสิงอะไรเงี้ยที่มันจะสามารถดูดกลืนสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปใกล้บริเวณนั้นได้นะครับสมมุติว่าเราไปเดินหล่อๆอยู่ใกล้ๆหนองบึง ที่มีไอโดคุมิซึจิอยู่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะดึงเราเข้าไปได้นะครับผมบางทีเนี่ยนกบินผ่านมันก็จับนกกินได้เหมือนกันนะครับคือตอนที่แบบมีการเคลียร์หนองน้ำหนองบึงอันนี้เราจะได้เห็นเลยว่ามีพวกแบบซากกระดูกมากมายอยู่ที่ก้นหนองบึงอันนี้นะครับซึ่งมันเป็นปีศาจที่โมโรฮะโทวะแล้วก็เซซึนะเนี่ยต้องเข้าไปจัดการนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันสร้างความเสียหายสร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่อยู่บริเวณรอบข้างนะครับเราจะได้เห็นว่ามีตัวละครอย่างน้องจิโยะแล้วก็ฮิโคมารุนะครับเขาต้องการล้างแค้นให้พ่อให้แม่เขาที่แบบพ่อกับแม่เขาอ่ะโดนบึงอันนี้ดูดเข้าไปนะครับผมเออซึ่งความน่ากลัวของมันมันอยู่ตรงที่ว่ามันสามารถฉุดกระชากคนที่เดินผ่านได้อะไรเงี้ยเออสำหรับผมก็ถือว่าเป็นปีศาจหลอนๆตัวหนึ่งและอย่างผมอะผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่กลัวอะไรที่แบบจู่โจมจากในน้ำมากเลยนะครับใครเคยดูแบบอนาคอนด้าอย่างเงี้ยเออคือแบบเดินผ่านหนองบึงแล้วอยู่ๆแม่งงูโผล่มาจากน้ำอะไรเงี้ยเออการโจมตีนั้นนะผมจะรู้สึกว่ามันหลอนๆมันน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับเออแต่ว่าในแง่ของการต่อสู้จริงๆเนี่ยนูมะวาตาริแล้วก็โดคุมิซึจิถามว่ามันโหดขนาดนั้นไหมมันก็โหดตรงที่ว่ามันมีพิษครับผมซึ่งพิษเนี้ยทำให้น้องโมโรฮะง่อยเลยครับผมต่อสู้ไม่ไหวนะแต่ว่าโทวะกับเซซึนะเนี่ยเขาก็ได้แสดงพลังการต้านพิษของเขานะครับโดยที่ว่าเซซึนะเนี่ยสามารถป้องกันพิษในเชิงของการเป็นของเหลวนะครับส่วนโทวะเนี่ยสามารถป้องกันพิษที่เป็นแก๊สได้เออก็มีคุณสมบัติการต้านพิษที่มันแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับเออก็ถือว่าเป็นปีศาจประจำหนองบึงตัวหนึ่งที่พร้อมจะดึงคนที่เดินผ่านไปเข้าไปกินให้เหลือแต่กระดูกได้เลยนะครับก็เป็นอันดับเจ็ดปีศาจสุดหลอนของผมนั่นเองนะตัวต่อไปเป็นอันดับหกนะครับอันดับหกผมเพิ่งทำคลิปมันไปเลยนะครับก็คือเจ้ามุโซนั่นเองครับมุโซเนี่ยครับเป็นร่างแยกของนาราคุครับผมซึ่งในฐานะที่เป็นร่างแยกของนาราคุนะครับมันก็มีความสามารถในการที่จะแบบเอาส่วนต่างๆของร่างกายปีศาจนู่นนี่นั่นมาใช้กับร่างกายของมันได้นะครับสิ่งที่เป็นร่างกายของมุโซที่เราได้เห็นช่วงท้ายๆว่ามันจะมีการยืดนู่นยืดนี่ร่างแตกยืดมีแบบเป็นส่วนของปีศาจเนาะเอาไว้ต่อสู้กับอินุยาฉะยืดได้หดได้อะไรเงี้ยอันนั้นนะผมก็ว่ามันก็ดูมีความน่ากลัวน่าขยะแขยงในแบบนิดๆหน่อยๆนะครับอันนั้นคือไม่แปลกอะไรเพราะว่าถ้าผมรู้สึกว่าตรงนี้มันน่ากลัวเนี่ยผมก็จะจัดอันดับเป็นนาราคุเข้ามาด้วยแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบแค่ยึกยือยึกยืออย่างเดียวนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกว่าน่ากลัวมากในส่วนของตัวมุโซนะนั่นก็คือความไร้หน้าของมันนั่นเองนะครับการที่มันไร้หน้าเนี่ยมันก็จะดูหลอนๆของมันแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ทำเป็นอ่าปีศาจผู้หญิงไร้หน้าแล้วก็ชายไร้หน้าใช่ไหมไอ้พวกนั้นนะมันจะดูแบบว่าเข้าถึงยากดูหลอนๆแบบคนไม่มีหน้าอะไรเงี้ยนะตาไม่มีปากไม่มีจมูกไม่มีอะไรเงี้ยมันก็ดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยๆนะครับแบบแอบมีความหลอนประมาณนั้นครับแต่สิ่งที่มุโซทำอะครับมันถือว่าเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่แบบน่ากลัวแล้วก็โหดเหี้ยมมากๆเลยนั่นคือมันไปฆ่าคนครับผมแล้วมันก็เอาของที่ต้องการมานะครับของที่ต้องการอย่างแรกเลยก็คือหน้านั่นเองนะทุกคนนึกภาพว่าเรามีหน้าใช่ไหมครับแล้วมีอยู่ๆมีปีศาจตัวหนึ่งเนี่ยมันมาฆ่าเราเพื่อเอาหน้าเราไปใส่ครับมันจะน่ากลัวขนาดไหนแล้วคิดดูดิว่ามันเอาหน้าใครไปมันก็เอาไปแนบสนิทชิดเชื้อกลายเป็นหน้าของมันเองนะครับจนแบบผมต้องแซวว่าไอ้มุโซที่เราเห็นเนี่ยหนึ่งคือชื่อก็ไม่ใช่ชื่อมันนะสองก็คือหน้าไม่ใช่หน้ามันด้วยนะครับแต่ว่ามันเอาหน้าของนักบวชที่ชื่อว่ามุโซ มาใส่นะครับหน้าก็เลยกลายเป็นมุโซชื่อก็เลยกลายเป็นมุโซครับผมซึ่งก็คงเป็นเรื่องของพลังปีศาจเนาะที่มันทำให้แบบว่าดึงหน้าของมนุษย์คนนึงมาใส่หน้าของตัวเองแล้วก็กลายเป็นหน้าแบบนั้นไปได้เลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็บอกไปแล้วว่าเรื่องของอินุยาฉะเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการ์ตูนเด็กนิดนึงนะครับเราจะได้เห็นว่ามันจะมีพวกทหารบางกลุ่มเนาะที่มีการถูกเล่นงานแบบโจ่งแจ้งแต่ว่าพอพวกอินุยาฉะไปดูหน้าปุ๊บหน้ามันจะดำๆครับผมเออคือไม่ได้แบบเห็นหน้าที่โดนฉีกเป็นเลือดขนาดนั้นครับ <laughs> แต่ว่านึกภาพตามแล้วก็มีความหวาดเสียวบริเวณก้นกบเหมือนกันนะครับแบบว่าอุ้ยกลัวโดนชิงหน้าไปจังเลยอะไรอย่างนี้ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ห้านะครับผมอันดับที่ห้าเป็นปีศาจอีกาสามตาครับผมปีศาจอีกาสามตาหรือมันจะมีอีกชื่อหนึ่งว่าปีศาจอีกากินซากศพครับปีศาจตัวนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นปีศาจที่หน้าตาไม่น่ากลัวนะครับแต่สิ่งที่ผมกลัวคือความสามารถของมันครับมันมีบทบาทอยู่ในตอนที่สองเลยนะก็คือแบบว่าโผล่มาเนาะคางโงเมะโผล่มาเจอกับปีศาจตะขาบใช่ไหมแล้วก็ตอนที่สองเนี่ยมีไอปีศาจอีกามันต้องการลูกแก้วสีวิญญาณเหมือนกันมันก็เลยแบบว่าให้ลูกน้องไปเอาลูกแก้วสีวิญญาณมาครับผมลูกน้องของมันคือใครครับลูกน้องของมันคือโจรป่าแต่ว่าไอ้พวกโจรป่าที่เป็นลูกน้องเนี่ยใช่ลูกน้องจริงๆหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับผมคือไอ้ตัวหัวหน้านะครับผมมันเหมือนกับว่าโดนอีกาปีศาจสิงนะครับแล้ววิธีการสิงคือแบบว่ากินหัวใจครับผมกินหัวใจเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ปีศาจอีกานี้มันก็เข้าไปอยู่ตรงหัวใจครับแล้วมันก็ปิดแผลสนิทเลยจนที่แบบลูกน้องเนี่ยไม่รู้เลยว่านี่คือหัวหน้าของเรานี่คือหัวหน้าของเราที่มันตายไปแล้วแล้วก็โดนปีศาจอีกาสิงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตอนที่ไปได้ตัวคางโงเมะมาว่าจะเอาลูกแก้วสีวิญญาณใช่ไหมก็มีการแบบว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มอบเศษลูกแก้วสีวิญญาณมาให้ข้าข้าก็จะฆ่ามันนะครับซึ่งการที่เหมือนกับว่าเป็นอีกาเนาะแล้วก็เข้าไปสิงร่างแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าไม่สามารถควบคุมร่างกายได้เต็มที่ครับผมความหลอนคือแบบมันควบคุมไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็มันใช้ดาบตอนแรกจะฟันคาโงเมะฟันวืดไปโดนลูกน้องอย่างนี้ลูกน้องก็เอ้ากูตายฟรีเลยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันครับผมแล้วก็เราจะได้เห็นว่าตอนมีการเปิดเผยนะว่ามันเป็นอีกาที่อาศัยอยู่ในร่างของมนุษย์ปุ๊บโอ้โหหน้าตาของมันก็น่ากลัวนะครับแล้วก็บริเวณซากศพที่โดนอีกากินเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในร่างเนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวน่าหลอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมันทิ้งร่างของไอหัวหน้าโจรป่านี้ไปแล้วเนาะมันก็ต่อสู้กับพวกคังโงเมะต่อสู้กับอินุยาชาไปโดยที่ว่ามันก็ได้กลืนพลังของลูกแก้วสีวิญญาณเข้าไปด้วยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าปีศาจอีกาสามตาตัวนี้หรือปีศาจอีกากินซากศพตัวเนี้ยครับถือเป็นตัวจุดประกายนะครับที่ทำให้เกิดเศษลูกแก้วสีวิญญาณครับคือด้วยความที่ร่างกายของมันมีความแข็งแกร่งขึ้นจากลูกแก้วสีวิญญาณด้วยหรือจะเป็นความสามารถดั้งเดิมของปีศาจของตัวมันอย่างเงี้ยมันก็มีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายใช่ไหมครับสมมุติว่าขามันขาดปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถเอาขาที่ขาดกลับมาต่อกับร่างกายของมันได้คางโงเมะเนี่ยจับจุดได้ตรงนี้ครับผมว่าเขาจะใช้ลูกธนูของเขาเนี่ยในการที่จะติดกับขาของอีกาแล้วก็ยิงเข้าไปที่ร่างของอีกาครับซึ่งถือว่าโอเคครับผมขากลับไปที่ร่างปุ๊บไปพร้อมลูกธนูก็บึ้มครับผมบึ้มในที่นี้คือร่างอีกาแตกแล้วก็เกิดเป็นเศษลูกแก้วสี่วิญญาณตามเนื้อเรื่องที่เราได้เห็นกันตลอดร้ ร้อยเก้าสิบสาม ตอนนั่นเองครับซึ่งถ้าดูในมุมของการบินต่อสู้การบินล่ามนุษย์อะไรพวกนี้ผมว่าไอปีศาจอีกาเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเออแต่ว่าความน่ากลัวอย่างที่ผมบอกไปครับมันคือการที่แบบไปกินหัวใจของคนคนหนึ่งให้กลวงโบเลยนะร่างกายแบบโดนกลวงโบและถ้าสังเกตอีกนิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าร่างของไอหัวหน้าโจรป่าที่โดนอีกาเข้าไปสิงเนี่ยมันจะดูมีความซีดๆแล้วก็ดูมีความเน่าๆด้วยนะโอ้ยบอกได้เลยว่าหลอนใช้ได้เลยทีเดียวครับเมื่อกี้นะครับผมพูดถึงอันดับห้าไปเป็นปีศาจอีกาซากศพอยู่ในตอนที่สองใช่ไหมครับไอตัวเนี้ยอยู่ในตอนที่หนึ่งครับผมนั่นก็คือปีศาจตะขาบนั่นเองครับปีศาจตะขาบเนี่ยโผล่มาตั้งแต่อินุยาฉะตอนแรกเลยนะครับก็คือตอนที่คังโงเมะเนี่ยกำลังได้ลูกแก้วสีวิญญาณมาแล้วไปอยู่ใกล้ๆบ่อกินกระดูกของแถวๆบ้านตัวเองพอดีตอนนั้นก็คือคุยกับโชตะอยู่ดีๆใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับเมื่อมีออร่าอะไรบางอย่างมาดึงตัวคังโงเมะไปครับผมพอคังโงเมะถูกดึงไปปุ๊บก็หายไปยังยุคสงครามนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับอินุยาฉะด้วยประการฉะนี้ครับแต่ว่าปีศาจที่มาเล่นงานคังโงเมะเนี่ยเป็นปีศาจตะขาบใช่ไหมครับซึ่งมันก็ต้องการลูกแก้วสีวิญญาณเหมือนกับอีกาตัวเมื่อกี้แหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไอ้ปีศาจตัวเนี้ยมันน่ากลัวเลยก็คือความเป็นตะขาบของมันนั่นเองนะครับคือเล่านิดนึงนะครับนอกเรื่องนะคือผมเพิ่งไปดูหนังเรื่องไอ้นี่มาร้อยขาเออที่เป็นแบบว่าหนังของคนไทยใช่ไหมรู้สึกว่าจะไปดูมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับช่วงที่มันเข้าโรงเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าไอ้ห่ากูแบบไม่น่าไปดูเลยคือแบบหลอนตะขาบมากเลยนะครับคือหลอนตะขาบนะดั้งเดิมคือผมแบบกลัวตะขาบอยู่แล้วนะครับเวลาเห็นก็จะขนลุกปรี๊ดนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่เวลามันเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มา อะไรพวกนี้มันก็จะน่ากลัวน่าหลอนสำหรับผมนิดนึงนะครับแล้วในการต่อสู้กับคังโงเมะเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันโดนพลังมิโกะของคังโงเมะเนี่ยเล่นงานพอสมควรนะตอนนั้นก็คือคังโงเมะเนี่ยยังไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับว่าตัวเองมีพลังมิโกะเป็นขี้เคียวที่กลับชาติมาเกิดอะไรเงี้ยก็เล่นงานไอปีศาจตะขาบนี้ไปบ้างแล้วก็ไปปลดผนึกอินุยาฉะครับผมที่ถูกผนึกมาห้าสิบปีพอปลดผนึกเสร็จแล้วอินุยาฉะก็ร่วมต่อสู้กับปีศาจตะขาบนะครับโดยที่ว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่ปีศาจตะขาบเนี่ยมันดูดกลืนพลังของลูกแก้วสีวิญญาณเข้าไปครับผมพอดูดกลืนพลังเข้าไปปุ๊บเราจะได้เห็นว่าเออหน้าตาของมันก็ดูมีความน่ารักน่าชังมากยิ่งขึ้นด้วยประการฉะนี้ครับแล้วสุดท้ายไอปีศาจตะขาบตัวนี้มันก็โดนกำจัดไปอย่างง่ายๆสมกับที่เป็นศัตรูตัวแรกของเรื่องอินุยาฉะเลยนั่นเองครับนั่นแหละนะแค่เห็นแบบตะขาบนิดๆหน่อยๆในหนังเรื่องแบบ The One Hundred ร้อยขาอะไรเงี้ยผมก็ขนลุกแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้แม่งเป็นปีศาจตะขาบตัวอย่างควายเลยนะครับก็จะมีความน่ากลัวนิดนึงคืออันเนี้ยมันเป็นปีศาจที่ยังอ้างอิงความเป็นตะขาบอยู่นะครับก็เลยแบบว่ากลัวๆนิดนึงนะต่อไปเป็นอันดับสามนะครับอันดับสามเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีพ่วงเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าโทคาจินครับผมโทคาจินนะครับผมมันเป็นเซียนคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าตอนแรกมันเป็นมนุษย์นะตอนอินุยาฉะเจอตอนแรกเนี่ยก็ยังคิดเลยว่าไอ้คนคนนี้มันไม่ได้มีพลังไอปีศาจเลยนี่หว่ามันเป็นมนุษย์เหรอแต่ว่ามันมีกลิ่นคนตายหึงเลยนะคือเรื่องราวของโทคาจินนะครับมันจะพ่วงกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นไม้ที่มีชื่อว่านิมเมนกะครับผมซึ่งนิมเมนกะเนี่ยจะแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยเลยว่าผลไม้หน้ามนุษย์ครับคือไอ้ตัวเนี้ยมันดูดกลืนชีวิตมนุษย์ดูดกลืนเลือดมนุษย์ไปแล้วก็ออกผลมาเป็นคล้ายๆลูกท้อที่มีหน้าเป็นคนนะครับ ซึ่งแม่งอันเนี้ยน่ากลัวมากต้นไม้เนี่ยจะน่ากลัวในมุมนี้นะครับแต่ว่าไอ้ที่น่ากลัวเลยก็คือโทคาจินคือตอนแรกเนี่ยมันมีเรื่องราวของเศษลูกแก้วสี่วิญญาณนะครับโทคาจินเนี่ยมันก็เป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการฝึกเซียนนะครับแล้วก็มันก็มีเซียนผู้เฒ่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นอาจารย์ของมันอยู่ครับผมแต่ว่าการฝึกเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเลยนะครับและไอ้โทคาจินเนี่ยมันก็เลยหาทางลัดโดยที่ว่าไปคุยกับต้นนินเมนกะอันนี้แล้วก็กินผลไม้หน้ามนุษย์เข้าไปโอ้อันนี้บอกได้เลยว่าสยองขวัญมากนะครับแล้วก็ไอ้ตัวโทคาจินมันก็เลยได้รับพลังคล้ายๆพลังปีศาจไปนะครับซึ่งพลังปีศาจนี้ก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันกลายเป็นเซียนนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งทางร่างกายที่ค่อนข้างดีดาบเขี้ยวอสูรก็ฟันไม่เข้าใช่ไหมครับแล้วก็มีพลังในการใช้น้ำเต้าที่จะดูดกลืนคนเข้ามาแบบว่ากูจะฝึกเซียนให้พวกมึงเองอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้คนมีขนาดไซส์ที่เล็กลงได้นะครับอินุยาชะก็โดนคางโงเมะก็โดนมิโรคุชิปโปก็โดนนะครับตอนนั้นซังโกะไม่อยู่เนาะซังโกะก็คือขอตัวกลับไปที่หมู่บ้านนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วสี่คนนี้เขาก็เลยต้องมาเจอชะตากรรมนะครับมาสู้กับอินินเมนกะแล้วก็มาสู้กับโทคาจินนั่นเองแล้วตอนท้ายนะครับผมที่ผมบอกว่าโทคาจินเนี่ยเดิมทีมันเป็นมนุษย์ใช่ไหมช่วงไคลแม็กซ์ที่ต่อสู้กับอินุยาฉะนี่ก็แทบจะไม่เหลือความเป็นมนุษย์แล้วครับผมมันก็กลายร่างสมกับพลังปีศาจที่มันได้รับมาจากต้นนินเมนกะอันนี้เลยแล้วก็มีการต่อสู้กับอินุยาฉะนะครับซึ่งตัวนี้เราจะได้เห็นว่าคางโงเมะกับอินุยาฉะก็จะมี moment แบบว่าห่วงกันห่วงกันไปห่วงกันมาเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์การต่อสู้ในคืนเดือนดับพอดีครับผมคือแบบอินุยาฉะเขาอยู่ในร่างมนุษย์ครับผมไม่สามารถใช้พลังปีศาจต่อสู้ได้ก็อยู่ในอันตรายได้เหมือนกันนะครับก็เลยห่วงกันไปห่วงกันมาแล้วจนสุดท้ายสามารถกำจัดโทคาจินไปได้สำเร็จนั่นเองครับต่อไปจะเป็นอันดับที่สองนะครับอันดับที่สองผมให้เป็นปีศาจนกดูดเลือดครับปีศาจนกดูดเลือดนะครับผมก็เป็นตระกูลของอาบิฮิเมะแล้วก็เทคเคนะครับซึ่งเทคเคนะครับที่เป็นตัวแม่ของอาบิฮิเมะแล้วก็ตัวอาบิฮิเมะที่เป็นแบบผู้นำฝูงนกดูดเลือดไอ้สองตัวเนี้ยผมมองว่าก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับผมคือแบบอย่างอาบิฮิเมะก็สวยเลยนะครับแม้ว่าเขาจะแปลงร่างเป็นปีศาจไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังดูมีความสง่างามของเขาอยู่นะแต่ว่าความน่ากลัวจริงๆคือนกบริวารของพวกมันครับนกบริวารของอาบิฮิเมะนะครับเป็นนกที่มีลักษณะคล้ายเทอราโนดอนนะครับถ้ามันจิกคนแล้วตายเฉยๆอันนี้ผมไม่กลัวเลยครับผมแต่ว่าความน่ากลัวของมันคือมันเป็นแบบนกที่สามารถใช้จะงอยปากของมันในการดูดกลืนเลือดของมนุษย์ได้นะครับมันจะมี story ที่ว่าเทคเคนะครับเขาไปกินปีศาจแล้วมันทำให้เกิดพิษในร่างกายนะครับก็เลยจำเป็นต้องเอาเลือดจำนวนมหาศาลมาเจือจางพิษในร่างกายใช่ไหมพอจะเอามาเจือจางพิษในร่างกายปุ๊บเนี่ยเลือดมันต้องใช้เยอะนะครับไอ้พวกปีศาจพวกนี้ที่เป็นนกดูดเลือดมันก็ไปดูดเลือดมานะครับผมรับใช้แบบว่าท่านราชินีหน่อยอะไรเงี้ยนะครับไปดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดมาแล้วก็เราจะได้เห็นเลยครับผมไปหาดูได้ครับอาบิฮิเมะเขาจะมาในตอนหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับผมแต่ว่ามันจะมีเนื้อเรื่องที่มันขาดตอนไปนิดนึงนะไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่มันต่อกันเหมือนตัวร้ายหลายๆตัวนะครับที่แบบมา สองสาม ตอนแล้วก็จบเลยอะไรเงี้ยอาบิฮิเมะโผล่มาตอนแรกตอนหนึ่งร้อยสี่สิบหกแล้วก็ไปถึงช่วงที่เจอกับเทคเคเลยครับผมตอนที่จะไปแบบเส้นแบ่งเขตแดนโลกนี้กับโลกหน้าใช่ไหมตอนนั้นก็คือแบบมีเรื่องราวของนกดูดเลือดเนี่ยแหละครับที่เป็นออกอาละวาดเนาะเราก็จะได้เห็นว่าผู้คนถูกดูดเลือดแล้วก็ตายไปตายไปโอ้โหแบบสยองขวัญมากครับผ่านไปกับอันดับที่สองนะครับต่อไปจะเป็นอันดับที่หนึ่งครับผมปีศาจที่ผมใช้คำว่าหลอนสุดๆตลอดกาลสำหรับผมนะนั่นก็คือปีศาจที่มีชื่อว่าหน้ากากกินเนื้อนั่นเองครับปีศาจหน้ากากกินเนื้อนะครับผมเคยทำเป็นศัตรูเป็น The Enemy ไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็พูดไว้ย้ำไว้ตอนนั้นนะครับว่าผมกลัวมันตรงที่ว่าหน้าครับผมคือมันเป็นหน้ากากของละครโนครับแล้วก็ มันเกิดจากต้นไม้ที่ได้รับพลังปีศาจของเศษลูกแก้วสี่วิญญาณเข้าไปแล้วก็เอาไม้จากต้นไม้นั้นนะครับมาทำเป็นหน้ากากครับผมแล้วไอ้หน้ากากเนี่ยมันก็สมชื่อนะครับผมกินเนื้อกินเลือดของมนุษย์อะไรเงี้ยถ้าเป็นในมังงะคือแบบว่ามันไปสวมหน้าใครมันก็จะควบคุมร่างของคนคนนั้นได้ใช่ไหมครับแล้วมันก็เอาร่างนั้นอ่ะแบบยืดเป็นหน้ากากไปกินหัวคนอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าในมังงะโหดเบอร์นั้นครับแต่ว่าถ้าเป็นในอนิเมะไม่โหดครับอย่างแรกที่เหมือนเลยก็คือว่ามันสามารถไปสวมใส่หน้าคนแล้วก็สามารถควบคุมร่างของคนคนนั้นได้แต่ว่าลักษณะการออกอาละวาดลักษณะของมันนะครับคือมันจะมีความเป็นโคลนเป็นน้ำที่ไปแบบดูดกลืนสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามาในตัวมันได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการปรากฏตัวของหน้ากากกินเนื้อนะครับในเรื่องอินุยาฉะนะมันจะอยู่ในตอนที่สิบเอ็ดครับผมซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันนะที่ว่ามีปีศาจบุกไปแล้วเกิดความสูญเสียเยอะที่สุดนะครับคือไอ้หน้ากากกินเนื้อตอนแรกเนี่ยมันจะเล่นงานปู่ของคาโงเมะด้วยนะครับแต่ว่าโกดังเก็บของเก่ามันดันระเบิดก่อนพอมันระเบิดปุ๊บเนี่ยปู่ก็ถูกจับส่งโรงพยาบาลไปก่อนนะครับแล้วก็ไอ้หน้ากากเนี่ยมันยังเหลือรอดอยู่แล้วพวกพนักงานดับเพลิงที่เข้ามาก็มีคนนึงนะครับโดนเข้าไปครับผมโดนหน้ากากสวมเข้าไปแล้วก็ออกล่าอยากได้ร่างที่มันเสถียรกว่านี้ไม่ใช่ร่างที่มันเละๆแบบนี้เออแล้วมันจะตามหาร่างด้วยแล้วมันจะตามหาเศษลูกแก้วสี่วิญญาณด้วยมันก็เลยมี story ที่ไปพัวพันไปต่อสู้กับคาโงเมะในไล่ล่าคาโงเมะครับแน่นอนว่าพอเกิดเหตุร้ายพวกตำรวจก็ต้องแบบว่าออกมาเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราต้องรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในเมืองนะนะครับปรากฏว่าตำรวจมากี่คนปุ๊บก็โดนไอ้ปีศาจหน้ากากกินเนื้อนี้จับดูดเข้าไปหมดเลยครับผมนี่มึงเป็นหน้ากากกินเนื้อหรือเป็นจอมมารบูวะเนี่ยนะครับดูดกลืนเข้าไปเยอะมากทีเดียวครับสุดท้ายก็มาต่อสู้กับอินุยาฉะนะครับเกือบจะดูดกลืนอินุยาฉะเข้าไปด้วยนะเออแต่ว่าอินุยาฉะที่ถูกขังอยู่ในร่างที่เป็นสลามของร่างหน้ากากกินเนื้อเนี่ยนะครับอินุยาฉะก็หลุดออกมาได้ครับผมแล้วก็โจมตีเข้าไปที่ตัวหน้ากากแล้วก็หน้ากากก็เละเทะไปครับแล้วทุกอย่างก็จบลงไปตรงนี้เลยครับผมลาขาดกับปีศาจสุดหลอนอันดับหนึ่งของหมูเก่งไปนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเจ็ดอันดับนะครับผมปีศาจที่ผมมองว่าหลอนนะครับที่จริงแล้วเนี่ยแนวๆนี้ก็มีอีกเยอะครับแต่ว่าเอาที่ตราตรึงใจก็เจ็ดตัวนี้แหละสำหรับผมนะท่านผู้ชมดูแล้วนะครับมีใครเป็นแนวร่วมผมไหมนะครับแบบว่าหลอนๆกับปีศาจเหล่านี้เจ็ดตัวอะไรอย่างนี้หรือสำหรับท่านผู้ชมแล้วยังมีตัวอื่นที่หลอนกว่านี้ไหมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยก็ถือว่าเป็นการทำคลิป request เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวละครปีศาจสุดหลอนที่ได้เห็นในเนื้อเรื่องอินุยาฉะนะครับก็ลองไปหาดูได้ครับผมท่านผู้ชมจะหลอนเหมือนกับที่ผมรู้สึกได้แน่นอนครับถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่จินตนาการสูงหวาดเสียวง่ายอะไรแบบนี้เหมือนผมโอเคนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ